ไหนพ่อดูอยู่นี่นะ บอกมือด้วย แล้วก่อนแน่นๆเลยนะ เตรียมเลย ไปเลยไปเลย ปีนเลยเหยียบเหยียบ บุมบุมบอกน้องดิ
ไปเหยียบขึ้นไปเหยียบ
ไปขึ้นไปเลยพี่ก็ดึงให้พี่ก็ดึงให้พี่ก็ดึงให้ ไปเลยไปเลย อึ๊บน้องช่วยดึงหน่อย เหยียบเหยียบขึ้นไปเลยเหยียบขึ้นไปเลย เฮ้ยเก่งเว้ยบุมเชียร์น้องหน่อยลูก ไปแบมเราบอกน้องเก่งเห็นไหมน่ะ ขึ้นไปเลย ไม่ต้องมองขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เอาไปรับน้องไปรับน้องเอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละโอเคเก่งเก่ง ได้แค่นี้
อยากลองดีอย่างนี้น่าดูจังเลย
เอาไม่ได้อายุโตแล้วไง
เหยียบ
ทำไมไบร์ทไม่ขึ้นน่ะ ไบร์ททำไมไม่ขึ้นน่ะเป็นไรกลัวไหม กลัวไหมเอาไปรับน้องไปรับน้อง โอเคขอบคุณครับ ทำไมไม่ขึ้นน่ะ แล้วทำไมไม่ขึ้นน่ะเมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นเพราะอะไร เพราะอะไรมันไม่ขึ้นอ่ะเล่าให้ฟัง ฮะ
ไปจะลองเข้าไปอยู่ในนั้นเหรอ
ถามน้องได้ทำไมไม่ขึ้น เอาเพื่อนแบมเนี่ย ใช่เปล่า เอานึกว่านั่น ไปแบมพาน้องมาร้อน แม่ทำไมไม่ขึ้นเมื่อกี้เล่าให้แม่ฟังดิ เป็นอะไรมันสูงเหรอ
สวัสดีค่ะน้องๆนะคะที่อยากร่วมสนุกนะคะ ด้านในนะคะที่จุดสมนาคุณนะคะ ลูกค้าเข้าไปแลกคูปองออกมาร่วมสนุกได้ฟรีนะคะ
เดินไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเลย
น้องๆที่มีคูปองแล้วนะคะ ก็เดินยืนต่อแถวได้เลยนะคะ
บมบม บม
ด้านในนะคะแลกคูปองฟรีนะคะย้ำว่าลงชื่อแล้วก็ลงทะเบียนรับบัตรออกมาเล่นฟรีที่เครื่องเล่นนะคะ1 ใบนะ
บมเอาบัตรไป บม บม เอาบัตรไปดึงดิ นั่นไงไปดึง Angry Bird
คะเล่นได้ทุกเครื่อง
ให้ลองหนึ่ง
ดึงได้บอกให้เขา
เล่นค่ะ ลงชื่อด้านในนะคะ ก็แลกบัตรออกมาร่วมสนุกได้เลยค่ะ
บอกขอดึงหน่อยครับ ยื่นบัตรให้เขาขอดึงหน่อย
น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีบัตรนะคะ
ให้พี่เขาบัตรให้พี่เขา
ยังไม่ต้องไปเข้าแถวนะคะไปแลกบัตรออกมาก่อนนะคะ
อ๋อไม่ต้องเอาดึงเลยดึงเลยเอาให้น้องก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ด้านในนะคะแลกบัตรฟรีค่ะ
แล้วก็รอคิวไว้รอคิวไว้
จุดสมนาคุณลูกค้าด้านในนะคะ ใกล้ๆ S&P ใต้บันไดอะค่ะนะคะ เข้าไปแลกบัตรแล้วค่อยออกมาร่วมสนุกนะคะ ด้านในนะคะน้องๆไปลงชื่อแล้วก็แลกบัตรฟรีนะคะ ไม่ต้องใช้ใบเสร็จนะคะ ย้ำนะคะว่าฟรีค่ะ
โอ้มเอาโดน
ด้านในนะคะขอรับบัตรฟรีได้เลยนะคะ
แม่นเลย
น้องๆกับคุณพ่อคุณแม่เดินเข้าไปลงชื่อแล้วก็รับคูปองมา1ใบนะคะ ต่อ1คนนะคะ ร่วมสนุกฟรีทุกเครื่องเล่นนะคะ บัตร1ใบใช้ได้ทุกเครื่องเล่นค่ะ
เอาบุมดึง แรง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  โอ้ ทีเดียวพอแล้วไปให้น้องให้น้องบ้างไป ไปแล้วไปไม่ต้องบัตรไม่ต้องไป เป็นไงแรงเป็นไง ฮะ
ไป
แรงเป็นไง
แค่นิดเดียวเอง
ไม่แรงเป็นไง
ก็ ถ้าดึงมากกว่านี้ก็อาจจะสูงขึ้นก็ได้
เหรอ โบยืนตรงนี้ไว้พ่อจะถ่ายยืนนั่นแหละพอแล้วพอแล้วหันมา หันมา หันหน้ามาหันหน้ามา โบมหันหน้ามา